เจ้าเหมียวน้อยเหมียวน้อยเด็กวัดเจ้าเหมียวน้อยเด็กวัด ออกมากันแล้วเหรอออกมากันแล้วเหรอโอ้โห ออกมากันแล้ว ออกมากันแล้วรับหลวงปู่กันมารับหลวงปู่กัน ดีใจดีอกดีใจหลวงปู่กลับมา มาต้อนรับทุกทุกวันชื่นใจจัง ชื่นใจจัง ซุ่มกันอยู่ตรงนี้ก็มีนะ ซุ่มอยู่ตรงนี้ก็มี เล่นกันอยู่กับไก่เหรอพรทองแดง พรทองแดงบุญนำโชคบุญนำชัยบุญชูทรัพย์ทวี นี่ใครอีกบุญส่ง บุญส่งบุญชอบ บุญชอบ นี่น้องเงินขาว เงินขาว ข้างในนู้นกำลังออกมานั่นใครอีก อ้าว ไม่มีสีดำหลายเหมียวจัง อ้าวทางนี้ก็มีทางนี้ก็มีเจ๊เจ๊ เจ๊ เจ๊พิสมัย <laughs> เจ๊พิสมัยมาทางนี้เดินตรงมาเลยตรงหาหลวงปู่เลยโอ้ บุญ ชัยบุญชัย บุญชิดอยู่กับบุญทวีทางโน้น พรทองแดง พรเงินพรขาวอยู่ทางโน้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย ทางนี้ใครน้องเล็กอีกสองน้องเล็ก น้องเล็ก น้องเงินกับ น้อง สีนวล สีนวลเข้ม สีนวลเข้ม บุญทวีบุญชิด ยังมีอีกหลายเหมียวที่ไม่ออกมาไม่เห็นหน้าเห็นตาก็หลายเหมียวอยู่นะ มีไพโรจน์มีนวรัตน์ทองเล็ก บุญหลายกับลูก บุญหลายเหลือตัวเดียว ไปทางไหนไม่รู้นะ ออกจากวัดไปแล้ว พากันไปทางไหนไม่รู้อยู่วัดโดนเขาแกล้งตลอด เดินออกไปเข้าป่า สายอยู่ที่สงบแล้ว บุญหลายชอบอยู่ป่าอยู่ที่สงบแล้ว บุญหลายกับลูกบุญหลาย สีนิน สีนินกับบุญชัย ครับมีเหมียวทั้งหลายอยู่ทางโน้นกันครับก็กำลังเดิน ไปรับหลวงปู่หลวงปู่เข้ามาแล้วเดินกลับเข้ามากันแล้วเดินกลับเข้ามากันแล้ว ตอนนี้ไก่กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเยอะแยะเลยครับไก่กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่เยอะแยะเลย ไก่ทั้งหมด29ไก่ เช็คแล้ว29ไก่นะ3 4แม่ 4แม่แม่ละ4บ้างแม่ละ7บ้างแม่ละ9บ้าง แล้วก็พี่ๆเขาอีกรวมแล้ว29ไก่29ไก่ บุญทอง เจ้าเหมียวบุญทองอยู่ตรงนี้ เดินเล่นด้วยกัน สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่อยู่ด้วยกันได้หมดเลย ทั้งเหมียวทั้งไก่ อยู่ด้วยกันสุขสันต์สบายใจ เด็กวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปางครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำภาพความสุขนี้ส่งถึงอย่างทุกคนทุกท่าน วันนี้วันพระขออำนวยพรให้ทุกท่าน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ เจริญพร